โอ้โห อย่างไว เดี๋ยวผมจะลองถอดแว่นปั๊บ โอ้โห ถอดแว่นก็สามารถปลดได้ สุดยอดนะฮะทุกคน ปลด <laughs> โอ้โห ที่สุดของแจ้งจริงๆนะครับ สวัสดีครับ พบกันกับผมแม็กนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันกับการทำคลิปแกะกล่องกันอีกแล้ว และสำหรับในคลิปนี้เราอยู่กับ smartphone รุ่นล่าสุดจากหัวเว่ยนั่นเอง แน่นอนว่าอยู่ทางด้านซ้ายมือของผม เราอยู่กับ Huawei P สี่สิบ Pro ผมเพิ่งได้มา แล้วก็เดี๋ยวจะมาแกะกล่อง unbox ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่า รุ่นนี้มีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นกันที่ดีไซน์กล่องกันก่อนก็แล้วกัน ผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ เพราะว่าหลายคนก็อาจจะได้ดูคลิปแกะกล่อง unbox ของช่องอื่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ ดีไซน์กล่องก็ยังคงเป็นกล่องที่เป็นสีขาวเหมือนเดิมแบบนี้นะทุกคน แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีคำว่าหัวเว่ยตรงนี้เขียนคำว่า Huawei P สี่สิบ Pro แล้วก็จะมีโลโก้ไลกาสลักเอาไว้แดงๆตรงนี้นะครับ ส่วนด้านล่างเขาจะชูในเรื่อง Huawei Gallery ของเขานะฮะหรือว่า เอช เอ็ม เอส แน่นอนว่ารุ่นนี้ยังคงไม่มี จี เอ็ม เอส เหมือนเดิมหรือว่า Google Mobile Service พลิกมาด้านล่างจะมีบอกรายละเอียดต่างๆ รุ่นที่ผมได้มาเป็นรุ่นแรมแปดผมไม่แน่ใจว่าเครื่องศูนย์ไทยจะนำเข้ามาวางขายทั้งหมดกี่รุ่นย่อยนะครับ แล้วก็สีที่ผมได้มาคือสี Matte Grey เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันพอเราแกะกล่องออกมากล่องจะเป็นการดึงแบบนี้นะฮะแน่นอนว่าด้านในจะมีเป็นตัวเครื่อง เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ด้านในจะมีกล่องเล็กๆหนึ่งกล่องแบบนี้ แต่ว่าเครื่องที่ผมได้มามันเป็นเครื่องที่เขาส่งมาให้สื่อรีวิวนะครับ มันก็เลยไม่มีเคสแล้วก็สมุดคู่มือใส่มาให้ตอนที่ท่านผู้ชมซื้อเนี่ยมีเคสแล้วก็มีสมุดคู่มือแน่นอน แล้วก็จะมีเป็นเข็มจิ้มจิ้มด้านในอีกครับผมก็จะมีเป็นสายชาร์จเป็นแบบ ยู เอส บี Type C มาให้หนึ่งเส้น แล้วก็จะมีเป็นหูฟังนะฮะหูฟังก็จะเป็นหูฟังแบบ Type C แล้วก็ด้านในจะมีเป็นอะแดปเตอร์อันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ที่ชาร์จไวหรือว่า super charge แบบ สี่สิบ วัตต์ อุปกรณ์ด้านในหลักๆ ก็มีมาให้ค่อนข้างครบนะ ตัวเครื่องผมได้มาเขาไม่ได้ติดฟิล์มมาให้ นี่คือหน้าตาของ Huawei P สี่สิบ Pro สี Matte Grey ฮะทุกคน สวยปะล่ะบอกเลยว่าอย่างเท่อะไม่ได้ต้องบอกว่าอย่างเท่สิต้องบอกว่าโคตรเท่อะทุกคน ดูให้ผมถือปุ๊บเนี่ยผมเป็นนักธุรกิจขึ้นมาทันที รุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับฝาหลังที่ขัดเงาแบบนี้นะฮะไม่ใช่ขัดเงาสิจะเป็นฝาหลังแบบด้าน แล้วก็ตรงฝาหลังเขาออกแบบมาหรือว่าดีไซน์ฝาหลังแบบเซรามิกมาไม่ให้แบบว่ามันติดรอยนิ้วมือง่ายเท่าที่ผมลองจับก็ไม่ได้ติดรอยนิ้วมือง่าย ตัวเครื่องด้านหลังแน่นอนว่าจะมีตำแหน่งของกล้องหลังทั้งหมดสี่เลนส์นะแล้วก็ตรงกล้องหลังก็จะยื่นออกมานิดเดียว นิดเดียวจริงๆ บริเวณด้านหลังก็จะมีการโค้งมนเล็กน้อยทั้งสองฝั่ง เวลาที่เราจับก็รู้สึกว่าตัวเครื่องก็จับได้ค่อนข้างถนัดมือนะครับรุ่นนี้มาพร้อมหน้าจอขนาด หกจุ จุดห้าแปด นิ้ว หน้าจอที่ทางหัวเว่ยเขาเลือกใช้จะเป็นหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี เรื่องของการดีไซน์ของหัวเว่ยหน้าจอเนี่ยจะมาพร้อมกับดีไซน์แบบใหม่ที่มีการโค้งทั้งหมด สี่ ด้านนะท่านผู้ชมเห็นไหมตรงนี้ก็โค้ง ตรงนี้ก็โค้ง และก็ตรงนี้ก็โค้ง ข้างล่างก็โค้ง ซึ่งมันเป็นข้อดีที่ทางหัวเว่ยเขาทำดีไซน์มาแบบนี้ เพราะว่ามันทำให้เราสามารถที่จะใช้งานพื้นที่ได้เต็มจอ แล้วก็แน่นอนว่าด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับหน้าจอแบบเจาะรูทั้งหมด สอง รูที่เป็นตำแหน่งของกล้องหน้านั่นเองนะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ ไอ อาร์ ทำให้การปลดล็อกหน้าจอเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น หรือว่าเราสามารถใช้งานที่มันแบบทำมือแบบนี้ถ่ายรูปหรือว่าปัดหน้าจอแบบนี้ รุ่นนี้ก็สามารถทำได้ บริเวณด้านข้างตัวเครื่องด้านขวามีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ด้านบนจะมีตำแหน่งของไมโครโฟนอีกหนึ่งตัว แล้วก็มีตำแหน่งของ ไอ อาร์ ที่เราสามารถใช้งานเป็นรีโมทคอนโทรลได้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายไม่มีอะไรนะฮะวาเวเลยด้านซ้าย ส่วนด้านล่างครับผมจะมีตำแหน่งของพอร์ตชาร์จ รองรับการชาร์จไว Super Charge สี่สิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้เนี่ยรองรับการชาร์จแบบไร้สายอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์นะครับ มีตำแหน่งของลำโพงหลัก มีตำแหน่งของไมโครโฟน แล้วก็รุ่นนี้จะไม่มีตำแหน่งของรูหูฟัง สามจุดห้า เพราะว่าตัดออก แล้วก็จะมีสล็อตใส่ซิมนะจ๊ะ ส่วนด้านหน้าหน้าจอนะครับ อยากจะให้ทุกคนได้เห็นนะ ด้านหน้าหน้าจอบอกเลยว่าจอสีสวยมาก รุ่นนี้เนี่ยนะครับผมตามสเปคเขามาพร้อมกับหน้าจอความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย คูณ สองพันหกร้อยสี่สิบ นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าความละเอียดถ้าตีเป็นพวก Full เอช ดี เนี่ยมันน่าจะเกิน Full เอช ดี พัดไปแล้วเกือบ สอง เค อะหน้าจอสีสวยมากครับ แล้วก็ในรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอ refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ต้องบอกเลยว่าสีจอสวยมาก แล้วก็ขอบจอค่อนข้างบางนะฮะทุกคน ผมไม่รู้ว่าจะมีปัญหาเรื่องของหน้าจอลั่นหรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตไปลองใช้ก่อน เดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองในเรื่องของการปลดล็อกด้วยใบหน้ากันดีกว่านะฮะว่ารุ่นนี้ทางด้านของการปลดล็อกด้วยใบหน้าที่เขาชูนักชูหนาว่ามันปลดล็อกด้วยใบหน้าได้แบบรวดเร็วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ทางด้านของความปลอดภัยนะครับ จะมีให้เราสามารถที่จะเลือกได้ทั้งหมด สอง แบบนะทุกคนก็คือปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือบนหน้าจอที่เขาบอกว่าสามารถปลดล็อกได้ดีกว่า Huawei P Series รุ่นก่อนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปลดล็อกได้ไวขึ้น แล้วก็เราสามารถที่จะใช้เป็น Face Unlock นะฮะเดี๋ยวผมจะมาลองเป็น Face Unlock ให้ทุกคนได้ชมกันว่ามันปลดล็อกได้เร็วจริง ๆ หรือเปล่า ผมไม่ค่อยเชื่อว่าบางทีบางบางแบรนด์แบบหืมนะบอกว่าปลดล็อกได้ไว แต่ว่าบางทีแบบไม่ไวอะไรเงี้ยผมจะทำการใส่แว่นไปด้วยใส่หมวกไปด้วย เดี๋ยวเรามาดูระบบปลดล็อกเขาจะทำออกมาได้ดีหรือเปล่า โอ้ ทุกคนอย่างไว ดูนะฮะ ดูนะ ดูนะทุกคนดูนะ นี่นะฮะ อันนี้คือผมล็อกเอาไว้นะฮะ เห็นไหมเดี๋ยวทุกคนดูนะ ดูนะ โอ้โห ไวมากทุกคน ไวจริงนะ โอ้โห อย่างไว เดี๋ยวผมจะลองถอดแว่นปั๊บ โอ้โห ถอดแว่นก็สามารถปลดได้ สุดยอดนะฮะทุกคน ปลด <laughs> โอ้โห ที่สุดของแจ้งจริงๆนะครับ เดี๋ยวลองเป็นปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือสิ ปลดล็อกใบหน้าผ่านแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งค่าเป็นปลดล็อกลายนิ้วมือนะครับ เราจะมาปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือกันนะฮะ นี่กดไปกดไป กดลงไปเลยนะฮะ กดไปเฟิบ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 นี่ไม่ยากฮะ กดไปเลย กดไปเลย โอเคฮะ อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งค่าปลดล็อกลายนิ้วมือเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองกัน โอ้โห ปลดล็อกนิ้วมือไวมากทุกคนก็แตะเบาๆนะฮะ นี่ฮะ โอ้โห ไวจัดฮะ ไวจัดประหลัดบอกนะครับ นี่เลยนะฮะทุกคน ปลดล็อกได้ไวมากๆนะครับ ก็โอเคเลย เดี๋ยวเรามาพูดถึงทางด้านของฮาร์ดแวร์กันดีกว่านะครับ ก็แน่นอนว่าสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้เนี่ย รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับ ซี พี ยู รุ่นล่าสุดอย่าง Huawei Kirin เก้าเก้าศูนย์ ห้าจี ที่แน่นอนครับว่ารุ่นนี้เนี่ยสามารถใช้งาน ห้าจี ได้อยู่แล้ว ทางด้านของคะแนน AnTuTu Benchmark รุ่นนี้เนี่ยนะฮะ สามารถทำคะแนนได้อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบสี่ คะแนน ผมไม่แน่ใจว่ามันใช่คะแนนจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเทียบกับ Snap แปดหกห้า Snap แปดหกห้า คะแนน ห้าแสนหกหมื่น นะฮะ อันนี้ผม test รอบเดียวนะครับ อันนี้น้องนาย test เอาไว้นะฮะ คะแนนโดยรวมจะประมาณนี้ คะแนน จี พี ยู อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบ คะแนน อันนี้คือการ test รอบเดียว ไม่แน่ใจว่ามันใช่คะแนนจริงๆหรือเปล่า คะแนน สี่แสนหกหมื่น นะฮะ ก็แน่นอนว่าถ้าคะแนน สี่แสนหกหมื่น ก็มีคะแนนที่ค่อนข้างที่จะต่ำกว่า Snapdragon แปดหกห้า ยังเห็นได้ชัด ในส่วนของ ดี อาร์ เอ็ม Info นะครับ รุ่นนี้ Level Security เป็น แอล สาม ทุกคน แน่นอนครับผม Level Security เป็น แอล สาม ไม่สามารถที่จะดู Netflix ความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ได้นะครับผมไม่แน่ใจว่ารุ่นที่เขาส่งมาเนี่ยเป็นรุ่นที่วางจำหน่ายจริงในประเทศไทยหรือเปล่า ผลคะแนน AnTuTu กับ Level Security เนี่ยมันเป็น แอล สาม เดี๋ยวเราคงจะต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งว่าจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องของเกมให้ชมอีกทีหนึ่งก็แล้วกันเรื่องของเกมเป็นยังไงบ้าง สวยมากๆทุกคนบอกเลยว่าดีไซน์สวยมากๆนะครับ แล้วก็สี matte grey เนี่ยเป็นสีที่สวยมาก รอติดตามกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันว่า Huawei P สี่สิบ Pro รุ่นนี้หรือว่า Huawei P สี่สิบ Series เนี่ยจะมาวางจำหน่ายในประเทศไทยจริงๆ ช่วงไหนนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยผมก็เริ่มเห็นโอเปอเรเตอร์ต่างๆ เอามาให้สั่งจองหรือว่า Pre-order กันแล้ว ก็รอติดตามกันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างน่าสนใจ แน่นอนว่าเรื่องของกล้องเขาจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้ว เดี๋ยวไงขออนุญาตไปลองใช้ก่อน วันนี้มาแกะกล่อง unbox ให้ชมคร่าวๆว่ารุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ เรื่องการเล่นเกมรอติดตามกันได้เลย ก็ถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Tech Hangout ก่อนใครนั่นเองสำหรับในคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า See you again tomorrow สวัสดีครับ พูดอะไรวะ <laughs>